มีควายตัวหนึ่งเขายาวและงามสง่ามาก จนวันหนึ่งเขาของมันยาวมาทิ่มตัวมันเอง มีอีกาบินผ่านมาเลยถามควายว่าทำไมไม่ตัดเขาออกไม่เจ็บเหรอ ควายก็บอกว่าไม่ตัดหรอกเพราะรักเขามาก อีกาก็เลยบอกว่ายิ่งรักเขามาก ยิ่งเจ็บมากนะ จนอยู่มาวันหนึ่งควายนึกถึงคำพูดของอีกา จึงตัดเขาออก อีกาบินผ่านมาก็เลยถามควายว่า ตัดเขาออกแล้วเป็นยังไงบ้าง ควายบอกว่ายังไม่ชินเท่าไหร่หรอกในวันที่ไม่มีเขา อีกาเลยถามต่อว่ายังเจ็บอยู่ไหมในวันที่ตัดเขาออก ควายตอบว่าไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกไม่เหมือนวันที่มีเขาอยู่ เห็นไหมในวันที่ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ ผมแบงค์สายบันเทิงนะครับ